สบายดีพี่น้องสุขุสุคนจ้า
สบายดีพี่น้อง
คือมืดเนาะ
เวิร์ด
ลุงป้านาอาน้องใหม่น้องมิวเบาอุ้มสาวนางเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มื้อนี้ครับก็สิได้อันอันข้าวสวรรค์พี่น้อง
ไปซื้ออาหาร
ไปซื้ออันข้าวปลาอาหาร อัน
มี
แม่แม่เพิ่นฝากเงินมาให้
แม่เมเพิ่นฝากเงินมาให้ซื้อ ของอยู่ของกินซื้ออาหารเนาะให้สามครอบครัว
สี่ครอบครัวทั้ง
สี่ครอบครัวทั้ง
ทั้งผู้เรามาเห็ดอัน
ผู้เรามาเฮ็ดอันมาเสียหญ้าให้เฮือนเฮาพี่น้องเพิ่นก็ได้ส่งเงินมาเป็นจำนวน
มาเสียหญ้าให้เพื่อนเฮา
เก้าพันแปดร้อยสามสิบห้าบาทนะจ้า ให้ซื้อของอยู่ของกินอาหารเนาะแล้วก็
ห้าพันให้ซื้อ
งบห้าพันบาทนะจ๊ะพี่น้องเหลือสี่พันนะเพิ่นให้น้องนัทจ้าก็ขอขอบพระคุณแม่เมย์หลายๆเด้อจ้าขอให้แม่เมย์มีสุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแรงเด้อจ้าปรารถนาสิ่งใดก็ให้ได้สิ่งนั้นแล้วก็
เหลือ
ให้ได้บุญหลายๆเป็นนางฟ้าเป็นของทุกคนเนาะ
อืม
ขอบคุณหลายๆจ้าแม่เมย์
ขอบพระคุณพี่เมย์หลายๆเด้ออันนะที่ส่งเงินมาช่วยเหลือ อันสามสี่ครอบครัวพี่น้องเอ้ยช่วงโควิดนี่ก็
ทางสี่ครอบครัว
ตลาดก็ ปิดอิหยังก็เงียบเหงาเงินทำก็ฮะคือว่าอะไรของกินของอยากก็หายากเนาะเจ้านางเนาะ
หากันยาก แม่น
หาของกินของอยากก็ยาก
ตลาดที่ยังก็ปิดเฮาก็ได้
เบาอุ้มก็บ่ได้แล่นรถโดยสารนี่หาก็สิออกออกรถมือแรกเนาะ
เออ
<laughs> หาจะออกรถมือแรกมื้อนี่กะเอาก็สิเราซื้อข้าวสารอาหารแห้ง
แม่
เป็นหมูเป็นปลาชิ้นแห้งชิ้นแห้งอะไรเอามาแบ่งมาปันกัน
มีเป็นหมูเป็นปลาชิ้นแห้ง ข้าวพร้อมพี่น้อง
ข้าวสารพร้อม
มาปันกัน
มาแบ่งมาปัน
มีครอบครัวของน้องนัทสาวนางแล้วก็พ่อเฒ่าพงแล้วก็คนที่มาเสียหญ้าเนาะ
แม่น
เฒ่าพร จ้าและหน่อยเฮาฮอดสวรรค์เฮาก็สิ
ถ่ายให้เบิ่งเนาะ
ถ่ายให้เบิ่งอีกรอบจ้ะพี่น้องตอนนี้เรากำลังเดินทางไปส่วนน้องพ้องนะเพิ่นเผาเฮือนเพราะว่าเฮือนนะเพราะว่าเพราะว่ามาหลายคนญาติพี่น้องมีโควิดก็หลายสวรรค์ค่ะ
แม่นย่านโควิดพี่น้องเอ้ย
เบิ่งกันเลยจ้า ฮอดตลาดเลยนะจ้าพี่น้อง
รถกะหลายเนาะอยู่สวรรค์เนี่ย
รถหลายเลยอยู่สวรรค์บ่อันนั้น
เพิ่นเปิดแล้วเด้สวรรค์
เพิ่นเปิดแล้วสวรรค์
เออเขาเปิดแล้วคนก็หลายรถก็หลายกันเปิด เดี๋ยวก็สิฮอดแล้วฮอดตลาด
บัดซิโนหารถเที่ยวกันยังบ่มี
เออบ่มีฮอดรถเที่ยวอยู่เซโนเฮาอ่ะ
เออ
<laughs> น่าจะหากิน
นั่ง
รถหลายเด้อพี่น้องเอ้ยมาตลาดใหญ่ สวรรค์ ขายปกติเลยเด้อพี่น้อง
เขาขายปกติแล้ว
เพราะว่าควบคุมมัน อาการอันเออควบคุมมันได้เนาะพวกติดก็เอาไปกักแล้วเนาะ
อ่า
ไปพี่น้องป้าป้าป่านนี้ ไปแต่สามคนเพราะว่าย้านโควิด น้องมิวกับพ่ออุ้มมันมาถ่ายพี่นาย
น้องนัทฉีดก่อนลูก
อ๋อคนหลายเลย
คนร้ายแล้วนะจ๊ะ
คนหลายแห่งเลยพี่น้อง อัดแน่นเลยตลาด
ออกมาหลอกกับสาวนางเลยพี่น้องเด้อ ตลาด อันน่ะสวรรค์ไทยนี่คนหลายพี่น้องเลย มาเราซื้ออันหมูก่อนพี่น้องจังซื้อสิ้นแห้งซื้อสิ้นแห้งปลากระแดง ปลาสิ้นหมอกสิ้นหมูของขายหลายพี่น้องเลย
ซื้อกระดูกหมู เสียมันก็ค่อนข้างสิแซวๆเด้อพี่น้องเพราะว่าผู้คนล้นตลาดเลย โห คนล้นตลาดเลยเด้อพี่น้อง นี่เป็นตลาดสวรรค์ ซื้อซี้นหมูให้คนละโลก่อนเด้อพี่น้องเลย อย่างละโลคนละโล ได้อย่างละโลแล้วพี่น้อง
สามสิบห้าเลยเก้าห้า
แสนห้าสิบห้าพัน
ได้หมูเรียบร้อยเลยค่ะพี่น้องเด้อ มาเนี่ย เอาสิเราซื้ออันนะของแห้งเด้อพี่น้องเด้อ เอาไปหาเราเบิ่งของแห้งของมันก่อน
ซื้อผักบ่ เขาสิ สิซื้อไข่สี่แตะเลยพี่น้อง สี่แตะไข่กะ
เสียของมันเน่ามันยังนะ
แค่นี้โซนพักเลยพี่น้อง
เอาก็สิมาเลาะซื้อครั้งนี้อีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องเด้อเฮาได้ไข่เรียบร้อยแล้วแล้วก็เหลือแต่อัน ของแห้งมันพี่น้องแล้วกับข้าวข้าวเฮาไปซื้ออยู่นอกกับผงนอกผงนัวเฮาก็สิไปซื้ออยู่ข้างนอกเด้อจ้าพี่น้องเด้อเพราะว่าเฮาสิหิ้วออกไป หลายบ่ บ่ได้พี่น้องมันมืด มาเบิ่งของแห้งพี่น้อง ซีนหยังอันนี้
สิ้นหยังเนี่ย สิ้นหมูบ่
ชิ้นแห้งมันจ่อยพอพี่น้องอันนั้นฮะ เออแหละเออเออ เด้ ขายในไหนนะฮะ
สามมัดเก้า
ตาตัว สามหมัดเก้าพัน
ซื้อสินแหง สามมัดซาว
คนละถุง แยกถุงเด้อ
คนละสี่มัดสี่มัดพี่น้อง
โอนน่ะ แยกถุงแยกถุง เขาซื้อหลายพอแยกถุงเนาะ
แยกถุงกัน
สี่มัดเสาห้าคือ เลือกเลย มัด ของใครของใครก็เลยมาจืดแล้วเนาะ ยังของเขานะใครก็แล้วแต่แหละก็แหละอันน่ะก็ก็ไหนก็เก่าแล้ว ระยานเลย ตรงนั้น เลยคืออะไร
ใส่เรียบร้อยเลยพี่น้องใส่ถุงเดียวกันเลยนะคือ ส่วนอันหมูเขาปั่นยังยังเมียนอยู่ในห้างแล้วก็กับไก่เขายังบ่ได้ถือมาพี่น้อง
แสนหนึ่งเนาะ ซื้อลายเราหันแน่เราบ่มีเนาะ เลาะซื้ออีกเด้อพี่น้องเด้อยังบ่ทันแล้วหมดเด้อพี่น้อง เลาะซื้อต่ออีกไปเรื่อยๆ
หลายๆเลยพี่น้องเด้อออกไปภายใน หมูในมือน้องนัทกินเต็มหมดเลย ข้างล่างกับผู้ข้างหน้าผู้
เอาเอาซื้อซื้อ
เครื่องเขาก็ได้หลายเลยพี่น้องเด้อ มาหน่อยสิซื้ออันขนมลูกชิ้นต่อ
เอาได้
ได้แล้วพี่น้องบัดนี้เขาสิได้ไปซื้อ ข้าวบัดนี้พี่น้องกับจะซื้อหยังต่อนะก็บ่จือ
เขากับ ของนอกของนัวเนาะ
ซื้อข้าวเลยเด้อพี่น้องเด้อ โลเจ็ดพันซื้อสิบโลสี่
อันนี้ก็ใส่
พอดีเป็นสี่สิบโลพี่น้อง
ของอันนั้นนะเด้อเขียนไว้เด้อ ให้เราเขียนให้เขาสิลงนะเนาะ โอ้เราเห็นหลายซื้อข้าวเด้อพี่น้องเด้อซื้ออัน ซื้อสี่ถุงเนาะถุงละสิบโลสิบโลข้าวเหนียว
แม่ข้าวเหนียวสิบ ถุงละสิบโลสิบโลพอดีเป็นสี่สิบโลพี่น้อง ข้าวใหม่
อ่ะ
พาพี่น้องเอ้ยจับก็จนน้ำมือลอย
เข้ายังฮะ
<laughs>
เขาเข้าไทยบ่ งามเนาะนางเนาะ ไปส่วนอยู่
พอดีเป็นสามแสนสามสิบห้าพันพี่น้อง
นี่แม่นหมดเลยนี่บ่ กับข้าวเจ้า
เขา
เอาอัน อันนี้รถ โดยสารมี มีผ้าเขียวๆอะไรบ้างนาง มีผ้าเขียวๆหันเด้อ
เราสิเข้าไปซื้อหยังต่อแม่
ไปซื้อได้นี่ใกล้ๆนี่ป้าบันนี่ป้า
เพชร แตงนัวเด้
หาเงินป้า
มักเพชรเราซื้อไปไหน
บางเพชรบ่ซื้อยังก็
เราเอาไปส่ง
อันยังอันยังเท่าไรก็แค่ก็ที่แมน
สามแสนสามสิบสองพัน
เออ สองอัน
เราไปส่งอยู่รถเด้อพี่น้อง
แป้งนัวแน่
ซื้อแป้งนัวเกลือพี่น้องแป้งนัวซื่อๆ เรามาซื้อโรตีพี่น้องก็ซื้อกาแฟเพิ่นเอาผงแล้วก็ซื้อ
พอแล้ว มันจะเกินงบไปน้อย
เครื่องเราที่มาอั่นซื้อมาเด้อพี่น้องหลายหลายเติบ
นี่ก็ครบหมดแล้วพี่น้องตอนนี้ค่ะ
ซื้อครบเบิดเลยเด้อจ้าแม่เม
นี่ก็ข้าวสาร
นี่ก็ข้าวสาร
ไข่
ไข่สี่แตะ
ดอกหมู มันดอก
หมู
เด็กหมูไก่เด็
น่ะอยู่หม้องเดียวกัน เด้หมูพี่น้อง
ครบหมดแล้ววันนี้
ผัก ครบเบิดแล้วจ้าบัดนี้ก็คลิปนี้เราก็สิได้ลาไปก่อนจ้าพี่น้อง ฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งให้ช่องน้องนัท Tks นี่เด้อจ้าพี่น้อง ขอขอบพระคุณแม่เมย์หลายๆเด้อจ้า
คุณละลายเด้อจ้าค่ะส่งสลามค่ะแซ่บเด้อพี่น้องบ๊ายบาย
บ๊ายบาย คลิปรีวิวไปเบิ่งคลิปแม่น้อยเด้อจ้า